พวกเรานักเรียนนายสิบ
ก็ขอบคุณครับ กล่าวแสดงความรู้สึกก็รู้สึกดีใจครับ
รู้สึกดีใจใช่ไหมคะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโดยเฉพาะท่านประธานทุย นะประธานสุเมธของเราแล้วก็เพื่อนๆอุบล พร้อมกับแม่บ้านครอบครัวทุกๆท่านนะครับที่จัดให้มีงาน เขาเรียกว่าอะไรฉลองเกษียณกันในวันนี้นะครับก็คือจริงๆพวกเราก็เลี้ยงกันบ่อยๆอยู่แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยก็ เลี้ยงรุ่นเลี้ยงอุบลเลี้ยงรุ่นใหญ่เดี๋ยวก็เจอกันประจำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ก็อาจจะพิเศษหน่อยสำหรับ สี่คนพวกเราก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ นะครับความรู้สึกก็ขอบคุณแล้วก็รู้สึก ดีใจยินดี ซึ่งความรู้สึกนี้มีมานานแล้วตั้งแต่ผม ก้าวเข้าไปเป็นนักเรียนสิบ ฐานบกรุ่นที่สิบสี่ทับสองสี่แล้วก็มีทหาร เสียชีวิตตั้งแต่ผมอายุแปดขวบ ผมก็ได้เป็นทหาร นะครับ ภูมิใจต่อมาก็คือได้สอบเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรได้ แล้วก็ นั่นแหละเส้นทางยาวไกลถ้าจะพูดก็อีกสามวันไม่หมด นะครับมีทั้งเกเรบ้าง ดีบ้าง เก่งบ้างไม่เก่งบ้างเบี้ยวบ้างอู้บ้าง ก็ได้เท่านี้แหละนะเท่าที่ พิธีกรจุ๋มได้ประกาศไปนั่นแหละนะครับก็พันเอกพิเศษ ก็ใครจะยศอะไรก็เพื่อนกันเหมือนเดิม นี่คือความภาคภูมิใจ นะครับความภาคภูมิใจสุดท้ายก็คือ ผมมีครอบครัวที่ดี ดูแลกันมาตลอด นะครับ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ นะครับก็ขอ เป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกษียณไปแล้วและก็เพื่อนๆทุกคน สู้ต่อไป หายใจไว้ นะครับเพื่อให้ได้รับบำนาญไปนานๆแล้วก็คิดถึงเพื่อนที่จากเราไป ด้วยนะครับเวลาเรามีงานมีการก็ระลึกถึงเพื่อนๆนะครับเหมือนที่พวกเราเคยทำกันอยู่แล้ว นะครับนี่คือความรู้สึกความภาคภูมิใจ ตามที่พิธีกรได้ให้ หัวข้อมา มีหัวข้ออื่นอีกไหม
สี่สิบสามปี
ค่ะ เป็นทหารมากี่ปีแล้วพี่
โอ้ประมาณสี่สิบห้าปีมั้ง แต่ สิบแปดปี
เป็นทหารกี่ปีคะ
เป็นทหารอยู่สี่สิบสองปีครึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ อยากให้มีความรักความสามัคคีไปใน สังคมทหารเรา แล้วก็ฝากการทำงานคือต้อง เป็นทหารเนี่ยต้องมีความอดทนความเสียสละมากๆเสียสละแม้กระทั่งเลือดเนื้อชีวิตเพื่อประเทศชาติของเราครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะหัวหน้า